แนะนำครูประจำชั้นนะคะของสายชั้นป.ปลายค่ะตามมาเลยค่ะ มาเลยค่ะมาเลยฟ้าค่ะเรามาดูครูประจำชั้นเลยค่ะ ฟ้าแนะนำเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชื่อครูฟ้านะคะนางสาววัฒนาขวัญเมืองค่ะเป็นครูประจำชั้นป .สี่ ทับหนึ่งค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ทุกคนบ๊ายบายได้นะคะบ๊ายบายได้ค่ะเออสวัสดีค่ะได้ นะมีเสียงหน่อยสิลูกเป็นธรรมชาติไม่เอาแบบนี้ฝืน อ่านี่คือห้องเรียนป .สี่ ทับหนึ่งนะคะครูฟ้าเป็นครูประจำชั้นค่ะ นะคะ ทีนี้ลองไปดูห้องอื่นกันต่อนะคะตามมาเลยค่ะบ๊ายบาย
เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจวัดก็มี ไวไฟ
ครูมานะคะประจำชั้นป .สี่ ทับสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูนุรมาเมืองดีนะคะ เป็นครูประจำชั้นห้องป .สี่ ทับสองค่ะ
อ่า อ่าป .สี่ ทับสองนะคะ ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรลูก ชื่อจริงก็ได้ชื่อเล่นก็ได้ ชื่อเด็กชาย เรียนเก่งไหมคะ ไม่ค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายไปห้องสี่ทับสามกันต่อเลยค่ะป สี่ทับสามนะคะ ค่ะครูจิราเองค่ะตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ครูบุญจิรามานะคะประจำชั้นป .สี่ ทับสามค่ะนี่ค่ะสมาชิกเยอะมากค่ะสิบห้าชีวิตเลยนะคะแต่ละคนนะคะสุดยอดไหมคะ สวัสดีค่ะ
ยุคนี้มันยุคไอทีวัดลุงที่สี่จีเลยต้องขึ้น status ไม่มีอะไรมากอยากชวนมาเข้าวัด
อ่าสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคะป
ทำบุญตามนัดนะพรุ่งนี้วันพระ
.สี่ทับสามนะคะนี่คือสภาพห้องของป
แต่ยุคนี้ชักช้าไม่ได้แล้วว่าเด็กแว้นเด็กแนวเดี๋ยวจะลืมธรรมะ
.สี่ ทับสามห้องเรานะคะทุกคนส่งเสียงหน่อย
เล่นโซเชียลทั้งวันไม่ลดละฝากญาติโยม
ค่ะนะคะ
ช่วยกันแชร์ออกมา
ค่ะนี่คือบอร์ดนะคะที่เราจัดหลังห้องไว้เป็นความรู้ให้นักเรียนนะคะแต่ว่า
เฟซ ทวิตไอจี ไลน์ก็ดีเอาวีสบายใจ เทศนาพระเทศมากมายคำคมสอนใจโพสต์ออกไปมาก
ห้องป .สี่ ทับสามเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยมาดูเท่าไหร่นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ จะชอบเรื่องการเล่นกีฬามากกว่า แต่ก็จะพยายามนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ตามมาต่อเลยค่ะ บ๊ายบาย ห้าทับหนึ่งค่ะ แนะนำตัวด้วย มาเจอครูจันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุดาวดียาปานะคะ เป็นครูประจำชั้นป .ห้า ทับหนึ่งค่ะ และนี่คือสมาชิกเด็กๆห้าทับหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็น สวัสดีค่ะน้องเฟิร์นสวัสดีค่ะลูก บ๊ายบายได้เลยค่ะบ๊ายบาย นี่ค่ะป ห้าทับสองค่ะ นางสาวจงรักนะคะ
นางสาวจงรักเคียนศรีค่ะ ครูประจำชั้นป ห้าทับสอง สอนวิชากราฟิก ป สี่ ถึงม สาม
สาวดีทองตำลึงนะคะ ไปเจอคุณครูกันเลยค่ะ
คุณครูชื่อคุณครูอุสาวดีทองตำลึงนะคะ สอนวิชาคณิตศาสตร์ป สี่ ถึงป หกทับหนึ่งนะคะ คุณครูเป็นคุณครูประจำชั้นของห้องป หกทับหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กห้องป หกทับหนึ่งทุกคนต้องตั้งใจเรียน และก็นักเรียนทุกห้องต้องตั้งใจเรียนเหมือนเหมือนกันนะคะ อ่าเราไม่ต้องมาซีเรียสอะไรกันมากนะคะ วันๆขอให้นักเรียนได้ประสบการณ์ในการเรียนการรู้นะคะ แล้วก็กฎระเบียบวินัยนะคะ แล้วก็ความเป็นอยู่กับเพื่อนเพื่อนนะคะ
เลยคะหกทับหนึ่งซีเรียสนิดนึงเลยนะคะ ไปหกทับสองต่อเลยค่ะ ครูพึ่งค่ะนะคะ ไหน เห็นไหมคะ ไม่เห็นตามเข้ามาห้องปหกทับสองห้องครูพึ่งเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อครูกิรดาพุ่มสนองนะคะ ชื่อครูพึ่งค่ะ ประจำชั้นป หกทับสองค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะแม่ ค่ะ นี่คือห้องป หกทับสองนะคะ ในสายชั้นของเรานะคะจะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดห้องค่ะ คุณจิราขอจบการแนะนำครูประจำชั้นนะคะ ของปปลายแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ค่ะ นี่เป็นห้องวิทยาศาสตร์นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปดูครูโต้งกันว่าครูโต้งจะให้เด็กๆทดลองอะไรค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ จะมีการทดลองนะครับเกี่ยวกับการยืดหยุ่นของวัสดุครับซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องๆกำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดตามดูว่าว่าน้องๆเขาทำกันยังไงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นน้องดู น้องดูว่าข้างในถังน้องมีตะขอไหม เอออีกคนหนึ่งช่วยช่วยเอาตะขอมาครับตะขอ ตะขอในขันครับตะขอหาสิเออ เจอไหม หลังจากนั้น หลังจากนั้นเอา เอา หนังยางนี่นะผูกกับตะขออีกด้านหนึ่งนะครับเอออ้าวจัดการเลย วัดหรือยังเออจดจดไว้ด้านหลังก่อนนะครับ จดไว้ด้านหลังกับดินสอก่อน ว่า ว่าจากจากไม้มาจนถึง ไว้ผิดด้านไม่เป็นไรน้องก็มาให้ถูกด้าน วัดได้ว่ากี่เซนวัดได้กี่เซน อ้าววัดได้กี่เซน อ่าจดจดจดไว้ด้านหลัง
เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพร
อ่าพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะ ไม่ใช่ตอบว่าอย่างไรพร้อมหรือยัง เร็วเลยนะคะ
วัด
อ้าวหมดเวลาแล้วอ่าได้เยอะเลยไหม อ่าปรบมือให้ตัวเองก่อนเก่งมากเลยเดี๋ยวจะให้รางวัล อยากเล่นไหมคะ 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 ก่อนคำประธานคำว่าอะไรลูก คำประธานคำว่าอะไรคะ อ่าโอ้ยโอ้ยเนี่ยเป็นคำประธานที่แสดงอารมณ์หรืออาการอะไรลูก อาการอะไรนะคะเจ็บปวดอ่านี่ถูกไปแล้วหนึ่งนะอ่าสองเครื่องหมายอะไรลูก อ่าเครื่องหมายตกใจอยู่ข้างหลังถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่มีอัศเจรีหรือเครื่องหมายตกใจเนี่ย อ่าไม่ใช่คำอุทานเลยนะคะมันผิดคำอุทานต้องเก่งมากเลยทีมไหนได้ที่หนึ่งคะ อ้าวฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวหน่อย
เนี่ยโซเชียลมาแรงอยากจะมาออกแถลงขอความเห็นใจ ที่ขายครีมขายยาหญิงชายอยากบอกว่าขอบาย อย่าแท็กมัน
อ่า เร็วค่ะ เออหันมาทางนู้นสิอย่าคนที่เพื่อน อ่าถูกไหมคะ อ่าจัดไป อ่านั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนค่ะ อ่าได้อะไรเอ่ยเอาอ่านเองนะคะครูจะไม่อ่านให้อ่ะอ่านเองค่ะ
วัดหลวงพี่ไข่เจียวเลย
อ่ะ อ่ะเต้นรถตุ๊กตุ๊กค่ะช่วยกันร้องหน่อยค่ะ อ่ะเร็วเต้นเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนหน่อย อ่ะช่วยกันร้องค่ะช่วยกันร้องค่ะ อ่ะเร็ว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  อ่ะเอาเร็ว อ่ะช่วยกันร้องอ่ะไปหัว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 จับหัวจับเออ เอาคนใหม่บ้างอ่ะเอาคนใหม่เอาเปลี่ยนเปลี่ยนคนใหม่บ้าง เอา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 จะจะเอาใช่ไหมโอเคเดี๋ยวขัดใจขัดใจวัยรุ่น
ได้อะไรกันเนี่ยโอ้ตอนนี้ได้อะไรได้อะไรได้อะไร ได้ของรางวัล
ได้อะไร
ตาตะวันที
อ่า อันนี้ต้องคิดแล้วค่ะพี่น้องพี่น้องค่ะ อ่ะ เขียนเขียนว่าสัตวรรษด้วยเขียนเขียน อ่ะเขียนเลยค่ะเขียนคำถามด้วย อ่าใช่
ใช้หมองใช้หมอง
ใช้หมองต้องใช้หมองแล้วคราวนี้อ่ะ
สุกี้สุกี้สุกี้ สุกี้สุกี้กินซัง นี่น้อยปัญญา
หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งเธอโจทย์โจทย์อะไรโจทย์ดูให้ดีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึง หนึ่ง ลีลามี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 ลีลานะคะ พอพอพออย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะอ่าถูกไหมคะถูกไหมคะ โอเค